วิธีคลีนซิ่งผิวหน้าด้วยน้ำมันชวเจ๊ไก่เริ่มแรกก็คือการเตรียมสำลีชุบน้ำสะอาดมาแบบนี้ ก็คือกะว่าเราเช็ดหน้าของเราได้สะอาด ของเจ๊ก็อยู่ที่ 4 แผ่น หลังจากนั้นก็น้ำมัน เลือกน้ำมันที่ชอบสำหรับเจ๊น้ำมันว่านงาช้าง บีบลงไปที่ฝ่ามือแบบนี้ กะว่าสักประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือนวดวนเลย วอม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 เอามาชโลมที่ใบหน้าก่อน เอาให้ทั่วเลย ถ้าเราไม่ได้ทาลิปแมตต์หรือทาลิปที่มันสามารถเปื้อนเปิดได้เท่ากับคลีนปากไปพอคือชโลมที่ปากได้ด้วยนะสำหรับตัวน้ำมัน หลังจากชโลมหมดแล้วใช้ปลายนิ้วมือของเขานี่แหละนวดวนไปเบาๆ เอาให้ทั่วใบหน้าแบบนี้ นวดวนเป็นวงกลมอย่างเบามือ สักประมาณ 1-2 นาทีก็พอ เอาเบามือที่สุดนะ หลังจากที่นวดหน้าครบ 1 นาทีแล้วก็จะใช้สำลีที่เราชุบน้ำสะอาดมาแยกออกเป็น 2 ตอนก็คือตอนละ 2 แผ่น เช็ดไปเลย เช็ดไปในทางเดียวกันปาดแบบนี้ สุดท้ายก็แบบนี้สังเกตได้ขนาดหน้าที่เราแค่ตื่นนอนขึ้นมาสำลี 2 แผ่นแรกก็ดำขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เย้คลีนซิ่งผิวก็คือใช้น้ำมันนวดหน้าเสร็จก็จะตามด้วยการล้างหน้าด้วยสบู่ การล้างหน้าด้วยสบู่ก็จะต้องมีวิธีการเช่นเดียวกันค่ะทุกคน แต่วันนี้ค่อยมีสบู่สูตรนี้จะนำน้ำมันหยดลงที่สบู่ก่อน หลังจากนั้นก็ทำให้เกิดฟอง แล้วก็เอาฟองมาชโลมเลยนี่เมื่อเราได้ฟองชโลมทั่วใบหน้าที่พอใจแล้ว ใช้ปลายนิ้วมือของเรา นวดวนเบาๆแบบนี้ค่ะทุกคน สักประมาณเกือบๆ 1 นาทีหรือ 50 วินาทีก็ได้เอาให้ทั่วใบหน้า แล้วก็ต้องทุกซอกทุกมุมด้วยนะ แบบเบามือด้วยนะส่วนเจ๊ชอบเน้นตรงร่องจมูกคาง แล้วก็ตรงคิ้วไหล่ผม เมื่อเสร็จแล้วก็ใช้น้ำสะอาด นี่ แค่นี้เราก็จะได้หน้าที่ขาวสะอาดใสหนึ่งสเต็ปแล้วค่ะทุกคน